เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปีนะครับ ตอนอายุ ห้าสิบห้า รับเงินบำนาญสูงสุดนะครับ ด้วยสูตรประกันสังคมสูตรใหม่เนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ลองมาดูกันคร่าวๆ เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะนำเอา ข้อมูลพวกนี้นะครับ ไปใช้กับทุกคนได้นะ เพราะแต่ละคนมีฐานเงินสมทบนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในปี หกเก้า นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือมีการปรับฐานการคำนวณ เอ่อ ไม่ใช่ปรับฐาน กับวิธีการคำนวณบำนาญสูตรเดิมนะครับ ที่ใช้ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ก็จะปรับเป็นสูตรใหม่ที่ใช้นะครับ Pension Point มาด้วยนะครับ ใช้ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายทั้งระบบมาคำนวณด้วยนะครับ มาเพราะนั้นมันจะแตกต่างกันนะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักว่าการคำนวณบำนาญสูตรใหม่คืออะไร เดี๋ยวไปดูกันแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ จะมีนะครับการคำนวณให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ฝากกดไลค์ โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก สาม ตัวนะครับ ในการคำนวณนี่ เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ หนึ่ง อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับ ที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะ เกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้น ไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับ จะคิดเศษเดือนด้วยนะครับ ก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง หนึ่งจุด เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจาก สิบ เอ่อ มาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับ เอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ มันตัวเลขเดิม ตัวเลขเดียวกัน แค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับ บวกกัน อ่า นี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัว ตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ อันนี้มีโปรแกรมให้ นะ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรม กับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สาม ตัวเนี้ยมาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะ หารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว อ่านะครับ มาดูกันนะครับ ผมจะคำนวณเป็นตัวอย่างด้วยฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับ เอ่อ ในความเป็นจริงคนเราเนี่ยมันไม่ได้เงินเดือนเท่าเดิมตลอดนะครับ ทุกงวดทุกเดือนทุกปีหรอกนะครับ เพราะนั้นเงินเดือนมันจะแตกต่างกันไป แต่เนี่ยเอาตามตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมก็คีย์ข้อมูลไป ยี่สิบหก ปี ฐาน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท กดคำนวณปั๊บ บำนาญสูตรเก่าเนี่ยถ้าคำนวณจะยึด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ เพราะนั้น หกสิบ เดือนสุดท้ายมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย สูตรเก่ามันจะได้ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ บาท แต่คราวนี้สูตรใหม่มันจะมี pension point เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทำให้ฐานเงินสมทบ เอ่อ มันมีการปรับให้ใช้ index เป็นปัจจุบันนะครับ ปรับให้เหมือนกับมีเงินเฟ้อขึ้นมานะ ก็ช่วยทำให้ฐานทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะได้บำนาญเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แน่นอนว่าอันเนี้ยมันเป็นสูตรจากตัวอย่างนะครับ ที่ผมติ้งต่างขึ้นมา ในความเป็นจริงคนเรามันไม่ได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท อย่างที่บอก บางคนเงินเดือนนะครับ เริ่มต้น ห้าพัน ถามว่ามีไหมนะครับ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ มันก็มีนะ เนี่ย ห้าพัน หกพัน บ้าง อ่า หกพันห้า เจ็ด หกพันเจ็ด เจ็ดพัน สมมุตินะ สมมุตินะ ผมกดคำนวณปุ๊บตัวนี้จะเปลี่ยนไปดูนะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ สมมุติ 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 นี่นะครับ เห็นไหม พอฐานแตกต่างกันก็มีผลเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับฐานจริงๆแต่ละคนนะครับ แต่ว่าฐานเฉลี่ยมันก็มีโอกาสนะครับลดลงได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆ ก่อนจากกันนะครับ Ar Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไปกรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ